สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 ตุลาคม 2568 นะครับ สถานการณ์ของคริปโตนะครับยังคง sideway up ขึ้นมาและบวกอย่าง ชนิดว่า
ลุงเทรดคริปโต
มีสัญญาณว่าจะค่อยดีกลับขึ้นไป แต่ก็ต้องรอระยะเวลากันหน่อยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เล่าไปคลิปก่อนหน้าคลิปเมื่อวานว่า ต้องใช้เวลากี่วัน ในการที่จะขยับขึ้นไป เพราะฉะนั้นนะครับเราไปดูวันนี้ว่า จะเป็นแนวโน้ม ที่จะเป็นอย่างไร จากที่เมื่อวานนี้นะครับเล่าให้ท่านฟังว่าจังหวะของเขานั้นกำลัง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ถ้าดูจากฟิโบนัชชีก็จะเห็นว่า ราคานั้นเริ่มขยับขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปที่ แนวต้านเดิมคือ 4 ล้านบาท จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคานั้นก็ยังคงจะต้อง sideway up ขึ้นไป และก็ กำลังนับวันว่าจะพุ่งขึ้นไปในกี่วันนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเส้น MACD นี่สามารถตัดเส้น Signal ได้นะครับ ตอนนี้เส้น MACD กำลังจะตัดเส้น Signal แล้วก็ MACD Oscillator จะพลิกขึ้นบวกนะครับ เพราะนั้นถ้า MACD ตัดเส้น zero เส้น Signal ได้นะครับ ถ้าตัดเส้น Signal ได้ และ MACD Oscillator สีขาวแท่งเทียนสีขาวพลิกขึ้นไป ไปอยู่ในแดนบวกครับ จะทำให้นะครับจะทำให้ ตัว RSI นี้ พุ่งขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น 50 เมื่อ RSI ยืนอยู่เหนือเส้น 50 สิ่งที่เขาทำคือ มันจะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไป เพราะฉะนั้น3ล้าน7นี่เราจะได้เห็นในวันพรุ่งนี้หรือวันนี้นะครับ3ล้าน7เราจะได้เห็นใน ค่ำคืนนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับ มันจะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไป เพราะฉะนั้น เบาใจได้ในเรื่องของคริปโตที่เป็นจังหวะขาขึ้น ครับ ถ้าเรามองดูใกล้ๆแค่วัน 2 วันเนี่ยนะครับ แน่นอนขึ้นไป3ล้าน7แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงซะท่านก็เห็นว่า มันก็เข้าลงทุนได้เลยนะครับ ตอนนี้ เข้าตรงไหนก็ได้ จะเข้าตอนไหนก็ได้นะครับ ก็ได้ตังค์ทั้งนั้น พอเข้าเสร็จต้องอดทนถือให้ราคา sideway ขึ้นไปที่ แนวต้านเดิม ก็จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิม ยังไงต้องมาเส้นนี้แน่นอน4ล้าน 4ล้านต้นๆ แล้วก็สามารถทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับ ตอนนี้คือ ระยะเวลาก็อีกประมาณสัก2 week 2สัปดาห์ 2 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นก็ต้องรออีก 2 สัปดาห์อีกเช่นเคยนะครับตามคลิปสไตล์ลุงคือต้องรออีก 2 สัปดาห์ถึงจะได้เห็นกันนะครับ และนี่คือคริปโตนะครับมีโอกาส sideway up ขึ้นไปมาเล่าให้ท่านฟังในตอนเช้าวันนี้ วันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ก็ให้ท่านสบายใจได้ว่าถ้าวันนี้ท่านมีเงินท่านก็ลองช้อนซื้อไว้แล้วมันยังก็ได้กำไร ท่านที่มีเงินเยอะนะครับ ก็ลอง พิจารณาดูนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูตัวถัดมานะครับก่อนไปดูตัวถัดมาก็มายืนยัน ใน BTC ที่เป็น USD ก่อนนะครับ ก็ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็จะไปที่ 120,000แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะตัดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว MACD นี้ตัดเส้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็เหลือแค่ RSI พุ่งขึ้นไปชนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาก็กำลังรอที่จะพุ่งขึ้นต่อ นี่คือคริปโตที่เป็น USD นะครับ แล้วตัวอื่นๆเราจะเป็นยังไงก็มาดูตัว Luna นะครับว่า ตัว EGS ก่อนนะครับ EGS ก็ตัดเส้นเช่นเดียวกัน ตอนนี้ RSI กำลัง sideway ด้านข้างแต่อยู่ต่ำกว่าเส้น 50 นะครับเลยยังไม่พุ่งเท่าไหร่และตอนนี้การตัดเส้น Signal กำลังตัดขึ้นไปแล้วก็รอจังหวะให้ MACD Oscillator เป็นพลิกเป็นบวกเหมือนกันกับ ตัวคริปโตตัว BTC เพราะฉะนั้นตัว EGS ก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปเช่นเดียวกันราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ 180,000 นะครับ ราคาก็จะไปที่ 180,000 แต่อีกประมาณสัก 2 สัปดาห์กว่าๆนะครับเราถึงจะได้รู้กันว่ามันจะไปที่กี่บาท เพราะฉะนั้นนะครับสัญญาณแบบนี้แน่นอนลูน่าต้องขึ้นมาแล้ว ลูน่าก็กำลังพุ่งขึ้นมานะครับ ลูน่าตอนนี้ก็ กำลังขึ้นมาเห็นไหมครับตอนนี้ราคามาอยู่ที่ 0.0016 เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มาแค่ 15 นะครับ 16 เลย 0.0016 นะครับ พุ่งขึ้นมาเยอะเลยแล้วก็ดูสัญญาณว่าสัญญาณที่มันพุ่งออกงดงามก็คือ MACD ตัดเส้น Signal ขึ้นมาแล้วก็ยืนอยู่บน MACD Oscillator ยืนอยู่เส้น Zero นะครับ และสำคัญคือ RSI ยืนอยู่บนเส้น 50 นั่นหมายความว่าอนุญาตให้นะครับ อนุญาตให้เป็นแท่งเทียนเขียวยาวแบบนี้ ครับ นี่คือจุดที่จะบอกว่าเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไป มันจะไม่ไปแค่ 1 ไม่ไปที่ 0.0015 แต่มันมาที่ 0.016 และมันกำลังดีดกลับขึ้นไปครับ แล้วตอนนี้ถ้าเราดูแบบนี้เราอยากจะให้ ดูว่ามันจะไปได้ไกลเท่าไหร่เราก็ใส่ฟิโบนัชชีเข้าไปนะครับ ล่างสุดขึ้นไปสูงสุด ในสูงสุดแล้วก็ลากลงมาล่าสุด ฟิโบนัชชีนะครับใกล้ๆนะครับก็จะบอกว่า 0.618 คือจะไปที่ 0.0023 เพราะนั้น คนนี้นะครับแน่นอนว่าลูน่ากำลังจะทำกำไร และถ้าเกิดใครช้อนเอาไว้ก็ยินดีด้วยกับท่านที่ ช้อนหรือเข้าซื้อเอาไว้นะครับตั้งแต่ 0.0014 นะครับ ถ้าเกิดท่าน ตัดใจช้อนซื้อ 0.0014 ซะ ตอนนี้ราคามันก็หลังกลับขึ้นไปที่ 0.023 ก็ได้กำไรเป็นหลายพันบาทถ้าเกิดท่านซื้อ เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดท่านซื้อเป็นแสนท่านก็ได้หลายหมื่นนะครับ ก็นี่ก็ เล่าย้อนให้ท่านฟัง เพราะฉะนั้นแน่นอนจังหวะนี้คือจังหวะ rebound แล้วก็ทำกำไร ไปดู USD กันบ้างของ Luna ก็ยังคง sideway เราก็ค่อยๆ sideway ด้านข้างนะครับ แต่ว่านะครับ ว่าตรงนี้ ให้เห็นว่าราคายังคง sideway ด้านข้างเพราะ RSI sideway ด้านข้างยังไม่พุ่งเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้คือ MACD ตัดเส้น Signal ขึ้นไป แล้วก็ยืนอยู่เส้น MACD Oscillator ยืนอยู่เส้น Zero เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ และ ถ้าดูตัวนี้ มันจะไปได้ไกลเท่าไหร่ ก็ลากเส้น ฟิโบนัชชีดู คร่าวๆนะครับ ก็จะไปที่ 0.17 นะครับ ก็จะกลับขึ้นไปที่ 0.17 นี่คือลูน่า เสร็จแล้วเราจะข้ามทุกตัวไปนะครับ ไปดูตัวประจำของเราก็คือ Dogecoin Dogecoin ยังคงไม่ไปไหนนะครับ แต่ตัวที่ไปก็คือ XRP แต่ดู Dogecoin ก่อน มันจะค่อยๆไปจากที่บอกว่ามันจะไปที่จากเริ่มสตาร์ทแต่ 6.4 ขึ้นไปนะครับจะไปที่ 9 บาทนะครับ ตอนนี้สัญญาณของมันก็กำลังค่อยๆดีกลับขึ้นไปนะ ยังไงก็ได้ตังค์นะครับ ท่านจะเข้าตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ลุงกาวของ Dogecoin เพราะว่า ลุงเห็นประจำว่า Dogecoin มันเวลามันวิ่งขึ้นนี่มันวิ่งขึ้นอย่าง โอ้ทะลุทะลวงนะครับ เพราะนั้น ถ้าเกิดลุงจะดักเหรียญสักเหรียญหนึ่ง ลุงก็คิดว่า จะกาวตัว Dogecoin ครับ เพราะว่าอะไรครับเมื่อ MACD ตัดเส้นสัญญาณขึ้นไป แล้วก็ MACD Oscillator กำลังจะพลิกเป็นบวก แล้วก็ RSI ก็กำลังจะ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปเลยเส้น 50 ตัวนี้ก็ต้องรออีกประมาณสัก 2 วัน วัน 2 วันนะครับ ราคาจะพุ่งยาวขึ้นไปเป็นแท่งเทียนเขียวใหญ่ เพราะฉะนั้นในวันสองวันนี้ท่านก็แค่ ช้อนซื้อเอาไว้แค่นั้นเอง ถ้าเกิดท่าน ลองเชื่อแล้วก็ลองดูจังหวะแล้วก็ ลุงนี้ พูด เป็นแนวโน้มที่ดีว่ะ ก็ลองฟังเขาหน่อยละกัน ถ้าเกิดท่านอยากจะลงทุนท่านก็ซื้อเอาไว้ที่ 0.63 ไอ้ที่ 6.3 พอซื้อไว้ที่ 6.3 แล้วก็รอดู 2 วัน ถ้ามันขึ้นไปท่านก็ได้ตังค์ ถ้ามันไม่ขึ้นไปท่านก็ยังไม่ได้ตังค์แต่ว่า เราเก็งกำไรไว้ล่วงหน้า ก็ถือว่ามันเป็นจังหวะที่ดีแล้ว จังหวะของมันจะไปที่เท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูกันว่า จะไปที่ 9 บาทจริงหรือเปล่านะ จะไปที่ 11 บาทหรือจะไปที่เท่าไหร่นะมาดูกัน เขาก็บอกว่า 0.618 คือ 8.8 บาท เพราะนั้น กำไรเร็วสุดที่เขาจะได้รับหรือทุกท่านจะได้รับก็คือ 8.8 บาทจาก 6.3 บาทนะครับ ก็ 2 บาท 3 บาทกว่าๆนะครับ นักทุนก็ ประมาณนี้นะครับ ท่านคิดว่าเพียงพอต่อกำไรที่ท่านจะได้หรือเปล่า ก็ มีเงินทุนมากก็ได้มากทุนน้อยก็ได้น้อย ตามแต่เงินทุนไป และอีกตัวหนึ่งที่ไม่อยากให้มองข้ามเพราะว่า ทุกครั้งที่ลุงเข้าไปใน KUB Bitkub นะครับจะได้เห็น ตัว KUBCOIN ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนหน้าตาใหม่นะครับใช้งานยากขึ้นหน่อยแต่ว่าก็ใช้งานได้เหมือนเดิมหลับ Bitkub นะครับ เขาจะทำไมเหรียญตัวนี้มันถึงไม่หายไปสักที ก็อ๋อที่แท้เขาเป็นของ Bitkub นั่นเอง แล้วก็มันจะไม่ล้มหายไปไหนแล้วมันก็จะไม่ต่ำกว่า40กว่าบาทแน่นอน มันเป็น Bitkub นะครับแล้วเขาก็เชียร์กันตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะได้ตัวนี้จริงๆอยากจะเป็น VI จริงๆก็ต้องซื้อตัวนี้ไว้แต่40 บาท เพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับสำหรับ KUBCOIN นี้ก็ขอกาวหน่อยละกันนะครับ KUBCOIN ก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ ตอนนี้ใกล้จะพุ่งขึ้นไปจริงๆแล้วนะครับเพราะ MACD กำลังจะไปแตะเส้น zero ครับแล้วก็ RSI ก็ยืนอยู่เหนือเส้น 50 เพราะนั้นราคาพร้อมพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องมาดูว่า ตัวฟิโบนัชชีนี้เขาบอกว่ายังไง ฟิโบนัชชีก็ลากง่ายๆลากขึ้นลากลง ลากล่าสุด ดูว่า 0.618 คือ 52 บาท เราจะต้องเลย ตัวนี้มันบอกว่ามันจะเลยนะครับ แสดงว่ามันจะได้ทำกำไรได้มากกว่า 52 บาทในการขึ้นหนนี้ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 48 บาท แล้วมันจะไปที่ 52 บาทก็คือ 10 บาท ถ้าท่านอยากจะได้กำไร 10 บาท ตัวนี้ก็เป้าเดิมๆนะครับ52 บาทเราก็รับ ไป ตัวนี้เป้าเดิมคือเป้าเดิมมันคือ52 บาท รับ49ขึ้นไป52แต่ว่าตอนนี้มันคือ48ขึ้นไป52 48ขึ้นไป52ตรงนี้นะครับ ก็ แก้หน่อยแล้วกันนะครับก็ถูกลงมาก็เดิมหน่อย เป็น48 บาท ก็จะได้ไป52 บาท ก็เขียนให้ท่านได้ดู นี่คือ KUBCOIN ถัดจาก KUBCOIN มาก็มีหลายคนที่ติดดอยแล้วก็ยังไม่ได้มาฟรีของ KUBCOIN ก็ยังคงถือต่อไปยินดีด้วยกับท่านที่ถือเอาไว้ ว่ายังไงมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปแล้ว มาที่ XRP ก่อนจากกันในวันนี้ ก่อนจากกันแล้วก็มี3สิ่งที่ควรที่จะคำนึงถึงคือศีลทานภาวนา และตอนนี้ MACD กำลังจะตัดขึ้นไปรออีก3วันนะครับ4วัน 3-4 วันราคาถึงจะขึ้นไปที่เส้น zero แต่ในระหว่างนี้ กำลังเดินทาง แล้วก็ RSI กำลังเลยเส้น50นั่นหมายความว่ามันจะเป็นแท่งเทียนยาวขึ้นไป นั่นหมายว่าตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่84 บาท86 บาท85 บาท ก็ได้85ก็จะไปที่เท่าไหร่ครับ100 บาท ดูโดยที่ไม่ต้องใช้ฟิโบนัชชี แต่ถ้าใช้ฟิโบนัชชีก็ใช้ได้ง่ายๆนะครับก็ลากดูแค่ ล่าสุดแล้วก็ สูงสุด ก็ล่าสุด ได้ไหมครับ ไม่เป็นไร ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด ก็ลงมาล่าสุด 618ก็ที่104 บาท ไงก็ได้100 บาทนะครับ เพราะนั้น XRP ยังเป็นที่น่าจับตาดู เพราะว่าลุงเคยบอกเอาไว้ตั้งแต่นู่นหลายเดือนก่อนว่า XRP เขามี มูลค่าจริงๆก็จะต้องเป็นระดับ100ให้ 1,000 บาท ตามความคิดของลุงคือเขาต้องมีมูลค่า 1,000 บาทแต่ตอนนี้เขาอยู่แค่หลัก10หลักจริงๆเขาอยู่ที่ 1,000 บาทพอเขาเป็นอันดับ4อันดับ4อันดับ5ของคริปโตทั้งหมด เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือถ้าเกิดท่านอยากจะได้ตังค์จริงๆท่านต้องเข้าซื้อเอาไว้ ที่ราคา85 บาทนี่แหละ ถ้าท่านเชื่อลุงตอนนี้ถ้าเกิด ไปถึงระดับ1,000 บาทได้เมื่อไหร่นะโอ้โหตอนนั้น ความสุขใจร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ก็ฝากกันเอาไว้นะครับศีลทานภาวนา แล้วย้ำอีกว่าทุกท่านต้องลองพิจารณา แล้วก็ลองนำไปใช้คิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้น มีความสุขกับตัวของตัวทุกท่านเองนะครับ แก่มาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้เราอยู่แต่ละวันได้มีความสุข และก็ทำดี ก็คิดดีต่อทุกคน ไม่เหมือนตอนวัยรุ่น วัยรุ่นก็จะมีการอิจฉา มีการ คิดอย่างงู้นคิดอย่างนี้ตลอดเวลา แต่พอเรา อยู่จนมา สักระยะหนึ่ง เราถึง คิดได้ว่าอ๋อ คนเรานั้นมันไม่มีอะไรมาก อยู่ยังไงให้มีความสุข ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ ต่อทุกคนและรอบตัว เผื่อว่าทิ้งไว้ จากไป ให้เขาคิดถึง อยู่ให้เขา ร่วมกับความสุขของเราครับ แล้วก็จากไป ให้เขาคิดถึงความดีคิดถึง เรื่องตลกตลกที่เรา ไปมีกิจกรรมร่วมกัน ให้เขามีความสุขทุกครั้งที่คิดถึงเรา ครับ ก็ประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคนนั้น คิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีศีลมีทานมีภาวนา ติดตัวไปทุกท่านครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ลุงเทรดคริปโต